ครับพี่ครับ อันนี้นี่เขาให้ข้ามสะพานนะต้องรอเจ้าหน้าที่นะครับ ที่เขาจะให้คนเดินมาเพราะว่า
อ่า
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเดินมาได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาเขาจะจำกัดคนนะครับ จำกัดได้ไม่เกิน10 คนนะครับเราลอยกันจุดนี้นะครับ
ได้แล้วครับ
ตอนนี้นะพี่จะอธิษฐานอะไรบ้างตอนนี้
จะให้ เขารักทุกคนเลยจะให้สาวๆรักทุกคน
ใครรักใครรัก
สาวๆน้องฝน
น้องอะไรบ้างบอกชื่อหน่อย <laughs> น้องฝน
<laughs> เยอะ
หน้ากากเนี่ยน้องฝนร้านแอร้านยาแพรกนะครับเป็นคนเลือกให้พี่นะ
<laughs>
อย่าลืมน้องฝนนะครับร้านยาแพรก
เอ่ยชื่อ น้องฝนน้องฝน
น้องฝน ครับน้องอะไรอีกน้องอะไรอีก
โอ้เยอะแยะเลย
เยอะแยะเลยนะครับ
เยอะแยะเอย
นี่พี่หลายใจหรือเปล่า
ไม่หลายใจมีใจเดียวเนี่ย
ไม่หลายใจเดียวนะครับเนาะ
เออ ให้มารักเราทุกคนเลย
แล้วตอนนี้เนี่ย พี่อธิษฐาน ตอนนี้อยากให้พี่อธิษฐานแบบมีเสียง
อ่า อย่ามี
คนอื่นเขาอธิษฐานไม่มีเสียงแต่ตอนนี้คอนเซปต์คืออยากอธิษฐานให้มีเสียง
อ่า อ่า
เลย <laughs> ให้มีเสียงเอาพี่ขออะไรบ้างเนี่ย
ที่ไหนมีเสียงเนาะ ขอให้สาวๆมารักทุกคนเลย
สาวๆมารักทุกคน
รักสีมาคนเดียว
สีมาคนเดียวไม่แบ่งให้ใครเลย
อ่า ไม่แบ่งให้ใครเลย
แบ่งให้ผมไหมแบ่งผมสักคนไหม
เอาไปสักคนก็ได้
สักคนเนาะเอาน้องอะไรให้ผมดี
อืม หา
น้องอะไร
นาบู <laughs> นาบู
<laughs> น้องบู อาบูแล้วผมจะรู้จักไหมเนี่ย
นา
แล้วตอนนี้ครับอะไรอีกอะไรอีก
อะไร เออ
อะไรอีกตอนนี้
ก็เนี่ยไปไหนก็ให้คนรักคนชอบ
ไปในคอยรับคนชอบ
โดยสาวๆให้รักสีมาคนเดียวก็พอ
สีมาเมืองอะไรเมืองแม่จัน
เมืองแม่จัน
ครับเนาะอย่าลืมนะครับ
แล้ว แบ่งให้เลมินโฮคนหนึ่ง
<laughs> เลยไม่โทร
<laughs>
ไม่ต้องไม่มีใครบ้าเท่าพี่หรือผมแล้วนะผมว่านะ
เนี่ยแฟนคลับจะหายก็เพราะแต่งตัวแบบนี้
ก็แฟนคลับ <laughs> แฟนคลับพี่จะหายหรือจะอยู่ตอนเนี้ย
น่าจะหายนะ
จะหายแล้ว
เอาแล้วนะได้แล้วนะ
ครับเอาโอเคโอเคนะโอเคมา โอเค
ไฟดับเลย
เอาทำไมเทียนดับแล้วพี่
เดี๋ยวดับซะแล้วไปเลยไม่เป็นไร
ไป ไหนเนี่ย
ไปเลยแหว่งไปเลย
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจุ่มแล้วจุ่มแล้ว
ไปแล้ว อ่า โอเคเดี๋ยวไปลำวงต่อดีกว่า
ครับ ตอนนี้คอนเซปต์นะครับ ตอนนี้นะครับคอนเซปต์ของเราก็คือ
หานาง
อยากให้พี่อ่ะ ให้ทุกคนอ่ะป้องกันไว้นะครับเผื่อฝนจะตก ครับ
มีอีก อันนี้ยังไม่พออีก
นะครับต้องการว่าฝนจะตก
โอ้โหเลยไปเอาร่มมาให้อีก
มา
ป้องกันฝนตก
ผมนะเอาป้องกันฝนตกเราไม่ระวังไว้นะครับมาผมว่าคอนเซปต์เดินมา
เอาป้องกัน โอ้โหป้องกันฝนตก
ฝนตก
แค่นี้ก็ปวดหัวแล้ว ทำกรรมมาเยอะเราอะ
พี่สีมาเมืองแม่จันนะ ผมว่ารองเท้าผมขาดแล้วตอนนี้
<laughs> โอเค
อย่าลืมอะไรฮะ
อย่าลืมของนะลูกชิ้น
อย่าลืมของฮะ
ชิ้นน้ำ
ตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อพี่
ไปลำวงดีกว่าหานางนพมาศไม่เจอ
เอาไปลำวงเดินมาเลยครับ เดินมาเลยครับผม
ไปทางไหนเนี่ย
พี่ซีมาตอนนี้ผมอยากให้พี่เต้น
ว่า เต้น
เพื่อแฟนคลับเต้นท่าไหนก็ได้ลอยกระทง ไปเราไปเต้นหน้าเวที
หน้าเว
กับเธอฉันไม่มองหน้าเธอเลยเพราะว่าไอ้อย่างมันแม่งดึง
ตอนนี้ พี่
สงสัยเป็นญาติกับพอเชียงดาวแน่นอน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนตอนนี้ อยู่ที่ไหน
ลำวง
มันอยู่ใกล้ๆกันครับผมขอบคุณคุณพี่
ลอยกระทงอำเภอเชียงแสน
ขอบพระคุณค่ะ
ตอนนี้เราจะมาเต้นใช่ไหมเรามาชมกระทง
ขอบคุณเพราะๆนะเจ้าจากศิลปินคนเมืองของเรา
ไป
อันนี้
ในช่วงนี้
มาเต้นดีกว่าตอนนี้มาเต้นหานางนพมาศไม่เจอเลยมา
ผมมี สองผลงานเพลงนะครับที่รับมาไปแล้วกันต่อ
เดินมาสิ
เต้นดีกว่า
ด้วยกับทีมงาน
เจอไหม
ยัง
ของ
เจอใครไหม
เลยอ่ะ
เจ้ามิวสิกตัวนี้เครื่องเสียงคุณภาพจริงนะครับผมขอบคุณนะครับทีมงานออร์แกไนซ์แล้วก็พ่อค้าแม่ขายทุกท่านแล้วก็พี่
ไม่เจอ
เป็นบ่าวมาเมื่อหลายปีก็มุงหมอนสลีก็ยังเก่า อายเป็นบ่าวมาเมิน อายเป็นบ่าวมาเมินถ้าน้องจะเคินเป็นแฟนอายบ่สาวใส่ ล้อ ใส่ไม่รู้เอาอะไรล้อ ใส่ ใส่ล้อใส่ไม่รู้เอาอะไรล้อ ใส่ เอาใส่ไปดักปลาลิม เอาใส่ไปดักปลาลิมก็น้องอยู่นิ่มๆเดี๋ยวปลาลิมจะเข้า ใส่ เฮ้ อายเป็นบ่าวมาเมินอย่าปล่อยให้เขินโอ้แม่สาวเจ้า น้องเป็นสาวแก้มแดงอายอยากเป็นแฟนเป็นของน้องเจ้า เฮามาอู้กันมวนมวนเฮามาอู้กันมวนมวนปะกันก็จวนปะกันกินข้าว ใส่ ล้อใส่ไม่รู้เอาอะไรล้อใส่ ใส่ล้อใส่ไม่รู้เอาอะไรล้อ ใส่ เอาใส่ไปดักป่าเยียน เอาใส่ไปดักป่าเยียนก็น้องอย่าพึ่ง เดี๋ยวป่าเยียนจะเข้า ใส่ ล้อใส่ไม่รู้เอาอะไรล้อใส่ ใส่ล้อใส่ไม่รู้เอาอะไรล้อ ใส่ เอาใส่ไปดักป่าเสด็จ เอาใส่ไปดักป่าเสด็จกันน้องอย่าพึ่งเสร็จเดี๋ยวป่าเสด็จจะเข้า ใส่ ใส่ ล้อใส่
ก็อยากจะถามเธอสักหน่อยก็อยากจะรู้เธอสักหน่อยว่าเธอมีแฟนว่าเธอได้คบกับใครหรือยังก็อยากจะถามเธอบ่อยๆก็อยากส่งยิ้มให้หน่อยแต่กลัวว่าฉันนั้นจะไกลก็ยังเคยตอบว่ารักกันมาทุรักความผิดนั้นเป็นหนึ่งครูกับสิ่งต่างๆได้เรียนรู้จะรักแบบไหนให้คงคู่ได้โปรดให้เธอจงดูอยู่ว่าฉันคนนี้เป็นอย่างไรหน้าตาแบบนี้ถูกใจไหมถ้าเธอโอเคและเข้าใจได้โปรดส่งยิ้มให้ฉันหน่อยก็อยากจะทัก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 ทายได้แต่อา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 ก็ไม่เคยรู้ว่าต้องทำตัวฉันไรถ้าเธอโอเคก็ตอบดังๆว่าเธอ